สรุปภาพยนตร์จอห์นวิก Chapter 2 จบภายใน 3 นาที ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้ เริ่มต้นมาก็ซัดกันต่อเลย โดยดำเนินเรื่องต่อจากภาคแรกที่จอห์นได้แก้แค้นเพื่อหมาไปแล้ว แต่รถคู่ใจของเขายังไม่ได้คืน จอห์นก็ได้มาตามหารถ และก็ได้ต่อสู้เพื่อชิงรถมา และก็ได้คืนไว้ แต่มึงดูสภาพสิ เละตุ้มเป๊ะ ในคืนหนึ่ง ได้มีบุรุษรูปหล่อพ่อรวยจวยถลอกมาหาจอห์นเขาก็คือซานติโน ดีสเตฟานโน มาริโอ ออริโอ จุ่มหนุ่มทุยมันเป็นมาเฟียที่เคยช่วยจอห์นไว้ในอดีต และได้มาบอกให้จอห์นทำงานให้อีกครั้ง โดยใช้ตราพันธะที่จอห์นเคยทำไว้ในอดีต ถ้าคนใดไม่ทำตามพันธสัญญานี้จะต้องตาย แต่จอห์นก็ไม่ทำเพราะจอห์นไม่ใช่คนเดิมอีกแล้วซานติโนยอมถอย แต่ก็ไปเอาปืนระเบิดมายิงบ้านของจอห์นตูมบ้านแตกสลายขาดครับ แต่จอห์นก็ได้รอดมาได้ ดีนะหมาไม่ตาย จอห์นกับหมาของเขาได้ไปยังโรงแรมคอนติเนนทัลเพื่อปรึกษากับวิงสตันเจ้าของโรงแรมว่าเขาต้องทำยังไง วิงสตันบอกว่าให้จอห์นทำตามเหรียญพันธะไปซะ เรื่องจะได้จบๆทำไม่ทำก็ตายอย่างเดียว จอห์นได้ไปหาซานติโนเพื่อตอบรับงานที่เขาต้องการให้จอห์นทำซานติโนต้องการให้จอห์นฆ่าเจียน่าซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งคามอราและมีตำแหน่งในสภาสูง ซึ่งเป็นพี่สาวของมันนั่นแหละ จอห์นก็ต้องจำใจยอมรับไป พี่วิกสกิตลิงก็ได้เดินทางมาที่โรงแรมคอนติเนนทัลที่กรุงโรมเพื่อเริ่มงาน จอห์นได้เตรียมอาวุธและได้วางแผนทางเข้าออก ในคืนนั้นจอห์นก็ได้เริ่มปฏิบัติการ โดยเราก็ไปทางอุโมงค์ใต้ดิน และจอห์นก็ได้เข้าถึงตัวเจียน่า จอห์นได้บอกว่าน้องชายแกนั่นแหละสั่งกูมาฆ่ามึง และเจียน่าก็ตาย จากนั้นจอห์นก็กำลังหนีและได้เจอคู่ปรับเก่า ซึ่งเป็นลูกน้องของเจียน่าชักปืนออกมายิงกันปังปังปังแต่เสื้อกันกระสุนไง จอห์นได้โดนซานติโนหักหลัง โดยการสั่งให้ลูกน้องมาฆ่าจอห์นมากันเป็นร้อยเลยสัตว์เอ้ยพี่วิกก็ยิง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 แล้วก็ยิงแล้วตัวรอดมาได้ พี่จอห์นได้เจอกับเพื่อนเขาอีกครั้ง และสู้กันการต่อสู้ก็จบลงพอเข้ามาที่โรงแรมคอนติเนนทัลห้ามฆ่ากันในโรงแรมไงแม่งสู้กันเมื่อกี้แม่งตอนนี้นั่งกินเหล้ากันเฉยซานติโนบอกจอห์นว่ากูจะแก้แค้นให้พี่สาวอ้าวไอ้มะเขือมึงสั่งให้จอห์นไปฆ่านะเว้ยจอห์นถูกตั้งค่าหัว7 ล้านดอลลาร์ข้อความถูกส่งไปยังนักฆ่าทุกคนความชิบหายมาเยือนแล้วล่ะจอห์นจอห์นได้ถูกไล่ล่าจากนักฆ่านับสิบจอห์นได้เอาตัวรอดมาได้คนแล้วคนเล่าใครเข้ามากูฆ่าหมดอ่ะและได้เจอเพื่อนของเขาอีกครั้งแม่งเดินไปยิงไปโคตรเท่เลยสัตว์ในที่สุดจอห์นก็ฆ่าเพื่อนของเขาได้ แต่จอห์นก็สาหัสมากและได้ให้บาวรี่ช่วย ซึ่งบาวรี่เป็นหัวหน้านักฆ่านอกรีตที่แฝงตัวเป็นขอทานและสื่อสารผ่านนกพิราบแม่งเชงโดยบาวรี่ได้ให้ปืนกับจอห์นและกระสุน7นัดจอห์นได้เริ่มไล่ล่าล้างแค้นซันติโนจอห์นได้เอาปืน7นัดไปยิงแต่7นัดมาทำเหี้ยอะไรได้วะจอห์นได้แย่งปืนมาแล้วก็ยิงยิงกันมันมากบอกเลย ยิงยิงยิงปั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 งจากนั้นจอห์นได้สู้กับตัวร้ายในห้องกระจกจนเกือบเสียท่าแต่ก็ชนะมาได้จอห์นฆ่าลูกน้องซานติโนตายหากันหมดและซานติโนก็ได้หนีไปที่โรงแรมคอนติเนนทัลและจอห์นก็ได้ตามตัวซานติโนไปวินสตันพยายามห้ามจอห์นไม่ให้ฆ่าซานติโนแต่ด้วยความโกรธแค้นของจอห์นก็ทำให้จอห์นยิงซานติโนตายคาที่ตายหาเลยฝ่าฝืนกฎเลยมึงจอห์นได้กลับมายังบ้านของเขา และจากนั้นวินสตันก็ได้เรียกตัวจอห์นไปพบวินสตันได้บอกว่าจอห์นถูกถอดถอนจากองค์กรนักฆ่าและคอนติเนนทัลเพราะจอห์นทำผิดกฎที่ห้ามฆ่าใครในโรงแรมวินสตันได้ให้เวลา1ชั่วโมงเพื่อให้จอห์นวิกหนีและได้ให้ตราพันธะกับจอห์นและจอห์นได้พูดทิ้งท้ายว่า
บอกพวกเขา บอกกันให้ทั่วๆเลย ใครกล้าสะเอะมา ไม่ว่าหน้าไหน ฉันจะฆ่ามัน ฆ่ามันให้เหี้ยนเลย
ใครหน้าไหนมึงก็เข้ามาให้หมดเลยไอ้สัตว์และความมันในภาค 3กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับจอห์นวิกภาคนี้ก็เป็นหนึ่งในหนังที่ผมชอบมากเลยนะครับ เพราะว่ามันยิงกันทั้งเรื่องเลยดำเนินเรื่องก็โคตรมันเลย แล้วต่อไปเป็นภาค 3 นะครับ เตรียมตัวไว้เลย เร็วๆนี้มาแน่นอน และคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ มีคำพูดใดไม่เหมาะสมผมก็ขออภัยด้วย ไปละ